สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องเล่าแปลกประหลาดเรื่องหนึ่ง ที่เกิดขึ้นกับหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม พระเกจิชื่อดังแห่งเมืองชัยนาทกับจานวิเศษ ที่ว่ากันว่า ตกไม่แตก ปาไม่แตก เรื่องราวนี้ฟังดูเหมือนจะเป็นแค่การขายของธรรมดาธรรมดา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้น ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเลยครับ ย้อนกลับไปในวันหนึ่ง มีพ่อค้าเร่คนหนึ่ง เดินทางมาถึงวัดของหลวงพ่อกวย พร้อมกับสิ่งของที่เขาภูมิใจนำเสนอสุดๆ นั่นคือ จานวิเศษ พ่อค้าเล่าว่า จานของผมครับ ไม่แตกครับ ไม่ว่าจะตก ปา หรือโยนยังไงก็ตาม รับประกันคุณภาพครับ Made in Japan เลยนะครับ แล้วเขาก็เริ่มโชว์ทันที ปาให้พระดู ปาให้เณรดู กรรมการวัดก็มาดู เขายังพูดจานำเสนอแบบมืออาชีพสุดๆ พ่อแม่พี่น้องครับ ไม่ใช่แค่จานธรรมดานะครับ นี่คือจานแห่งอนาคต แตกไม่ได้แน่นอน อยากลองไหมครับ ผมยินดีให้ทดลองปาเลย คนทั้งวัดฮือฮากันครับ พระเณรเห็นแล้วก็อดทึ่งไม่ได้ จานไม่แตกจริง ๆ ด้วย เลยมีพระรูปหนึ่ง นามว่าพระจิต ซึ่งในภายหลังท่านได้เป็นเจ้าอาวาสวัดหัวเด่น ท่านขึ้นไปกราบเรียนหลวงพ่อกวยว่า หลวงพ่อครับ เราเจอของดีแล้วครับ อยากให้ซื้อไว้เป็นสมบัติวัด หลวงพ่อกวยท่านนิ่ง แล้วพูดเพียงคำสั้นๆ แต่ลึกซึ้งว่า ในโลกนี้ ไม่มีอะไรที่ไม่แตก คำพูดธรรมดาแต่เหมือนสายฟ้าฟาดกลางแดด พระเณรที่ได้ยินก็สงสัย หลวงพ่อไม่เชื่อหรือเปล่า เพื่อพิสูจน์ พวกเขาก็เชิญพ่อค้าขึ้นกุฏิไปพบหลวงพ่อกวย พอพ่อค้าขึ้นไปถึงก็เริ่มโฆษณาอีกทันทีครับ จานของผมครับ ไม่แตกแน่นอน จะโยนแรงแค่ไหนก็ไม่เป็นไร ว่าแล้วเขาก็หยิบจานโยนลงพื้นต่อหน้าหลวงพ่อกวยดังตุ๊บ ไม่แตกจริง ๆ ครับ พ่อค้าหน้าบาน พูดต่อทันที อย่าว่าแต่คนครับหลวงตา เทวดาโยนก็ยังไม่แตก หลวงพ่อกวยท่านหัวเราะเบาๆ แค่นั้นครับ ก่อนจะพูดว่า ขอลองโยนดูบ้างนะโยม พ่อค้าก็ใจถึงตอบครับว่า นิมนต์เลยครับหลวงตา ถ้าแตกผมไม่เอาเงินเลย หลวงพ่อกวยหยิบจานขึ้น พิจารณานิ่ง ๆ ก่อนจะโยนในระยะใกล้แค่ สองถึงสาม ศอก แปร่งเพลง แตกละเอียดครับ ทั้งวัดเงียบกริบ พ่อค้าอึ้ง หน้าเริ่มซีด เขายังไม่ยอมแพ้ หยิบจานอีกใบให้หลวงพ่อกวย ลองอีกทีครับ อาจเป็นใบที่มีตำหนิ หลวงพ่อกวยโยนอีกครั้ง เพลง แตกอีกแล้วครับ ตอนนี้พ่อค้าทำอะไรไม่ถูก เขาก้มลงกราบหลวงพ่อกวย แล้วเดินลงจากกุฏิด้วยความมึนงง เขาไม่เข้าใจเลยว่าเกิดอะไรขึ้น เขาไม่รู้เลยว่าหลวงตาที่โยนจานของเขาแตกนั้น ไม่ใช่คนธรรมดา แต่คือหลวงพ่อกวย พระอริยะผู้มีบารมีแก่กล้า ที่ว่ากันว่า อย่าว่าแต่โยนเลยครับ แค่มองก็แตก แค่ชี้ จานก็ร้าวแล้วครับ หากวันนั้นพ่อค้ารู้ว่าเขากำลังพูดคำว่า แม้แต่เทวดาโยนก็ไม่แตก ต่อหน้าท่านหลวงพ่อกวย เขาคงไม่กล้าโม้ขนาดนั้นแน่นอนครับ จบแล้วครับ เรื่องเล่าแห่งปาฏิหาริย์หลวงพ่อกวยกับจานวิเศษ เรื่องเล่านี้ไม่ใช่แค่ความแปลกหรือปาฏิหาริย์แต่ยังสะท้อนธรรมะคำสอนว่า ไม่มีสิ่งใดเที่ยงแท้ถาวร แม้สิ่งที่เขาว่าดีที่สุด ก็แตกได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เรื่องราวหลวงพ่อกวยยังมีอีกมาก แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ